วันนี้เราก็มากับทีม INDY TEAM แล้วก็ทีมสว่างจรรยาธรรม รับไม่เป็นชัยครับอันนี้เป็นพื้นที่ของโซนเขต8ตรงนี้จะเป็นโซนเขต8ครับแล้วก็จะมีทีมที่ขนส่งข้าวส่งอาหารในร่วม ซอยเนี่ย ค่อนข้างจะลึกนะแล้วตรงนี้ไม่มีสัญญาณมือถือสัญญาณอินเทอร์เน็ต สักอย่าง ก็จะเป็นซอยเล็กๆน้อยๆที่เข้าไปเนี่ยยังมีคนติดค้างอยู่ข้างในเนี่ยเยอะมาก วันนี้ฮะเราก็มาสรุปแผนงานกันคร่าวๆก่อนว่าพรุ่งนี้เราจะเข้าจุดไหนเราคุณเป็นชัยด้วยสว่างจรรยาธรรมครับแล้วก็ INDY TEAM เราส่วนนี้ หน่วยกู้ภัยทางน้ำสุรินทร์ครับทางทอนครับคือฉายาเขากู้ภัยสุรินทร์เลยครับเวลาตอนนี้เที่ยงคืนครับในโซน8ครับ น้ำนะครับน้ำครับรอได้ครับ อย่างนี้ที่คนออกไม่ได้คนที่อยู่ตามตึกชั้น2ชั้น3คือเขาไม่สามารถติดต่อญาติพี่น้องจะดูแลให้ครบทุกโซนนะ ครับ
ขอบคุณมาดามหยกมากๆนะคะ ที่อุตส่าห์ให้น้องหรูหรานำอาหารแมวมาให้พี่ตั้งแต่หัวรุ่งอะค่ะ ขอให้มาดามหยกกิจการรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะรวยขึ้นรวยขึ้นร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะ พี่ขอเป็นตัวแทนชาวหาดใหญ่ รักมาดามหยกมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาดามหยกที่มาช่วยพี่น้องเขต8ค่ะ
ขอบคุณมาดามหยกมากนะคะ ที่ส่งให้พี่หลูหลามาให้ความช่วยเหลือกับชาวหาดใหญ่แถวเขต8นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
พี่น้องเขต8รักมาดามหยก
ขอบคุณมาดามหยกนะคะ เราชาวหาดใหญ่ทุกคนที่ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ ของที่ได้มาจากโรงทานของมาดามหยกจะเป็นประโยชน์กับชาวหาดใหญ่ที่ประสบภัยเป็นอย่างมากนะคะ ขอบคุณจริงๆจากตัวแทน นะคะ เพราะว่าชาวหาดใหญ่เราเดือดร้อนแบบที่สุดมาดามหยกขอบคุณจริงๆ เราขอบคุณไม่รู้จะใช้คำพูด ไหนแทนคำว่าขอบคุณ แต่ถ้าทางมาดามหยก มีอะไรให้เรา สามารถช่วยเหลือต่อไปในภายภาคหน้าเราชาวหาดใหญ่ยินดีทุกคนค่ะ ไม่รู้จะตอบแทนยังไงแล้วมาดามหยก
เป็นกำลังใจให้ครับผม
ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใครจะมารักคนไทย เท่าคนไทยด้วยกัน ไม่แบ่งฉันและเธอ ทุกคนสำคัญ เรามารวมใจให้เป็นพลัง